ZUMO CAR Center สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาพามาดูกับคันนี้เลยนะครับ เป็นรุ่นไหนไปไม่ได้นอกจาก Nissan Almera นะครับ คันนี้ เป็นตัว 1.2 E Auto ปี 2016 นะครับ มาพร้อมกับสีรถสี บรอนซ์สวยๆแบบนี้นะครับผมพามาดูรอบๆคันของรถคันนี้ดูก่อนนะครับ คันนี้นะครับเราเก็บสีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจคันนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูกันนะครับว่ารายละเอียดของตัวรถคันนี้มีอะไรบ้างนะครับ คันนี้นะครับเราก็จะเห็นผ่านๆตามาแล้วนะครับบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูรายละเอียดของรถกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจาก กระจังหน้าของตัวนี้นะครับ ตัวนี้ปี 2016 จะเป็น Minor Change แล้วนะครับ เป็นกระจังหน้าโครเมียม แล้วก็ตัดด้วยสีดำ3ชั้นนะครับ สัญลักษณ์รูปนิสสันเด่นๆ แบบนี้เลยนะครับ ไฟหน้าของเราก็ยังเป็นไฟหน้าเดิมสวยๆ ใสๆ เป็นไฟหน้าแบบ reflector นะครับ หลอดไฟเป็นหลอดไฟแบบฮาโลเจน แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ให้กับตัวรอบๆรถก็จะเป็นตัว ชุดสเกิร์ตรอบคันนะครับ ทรง ยอดฮิตของนิสสันนะครับผม แบบนี้นะครับ ด้านข้างเราก็ตัดให้สติกเกอร์ข้างแบบนี้นะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ ด้านท้ายก็เป็นทรงแต่งแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวสเกิร์ต มีสปอยเลอร์หลังนะครับ เป็นตัวทรงตัวเป็ดแบบนี้นะครับ มีไฟเบรกดวงที่3มาให้ด้วย ด้านกันชนท้ายก็มีเซ็นเซอร์ถอยมาให้ด้วยแบบนี้นะครับ สวยๆนะครับ รอบคันบอกเลยว่าคันนี้นะครับ ไม่มีตำหนิอะไรเลย ตัวล้อนะครับ เราใส่มาให้เป็นแม็กขอบ 15 ทรง CE 28 นะครับ ยางเป็นยางของตัว Maxxis นะครับ เป็นขนาด ล้อ 185 60 15 นะครับ เป็นสภาพยางก็ยังสวยๆอยู่นะครับ ตัวนี้ บอกเลยว่าลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เรามีติดฟิล์มมีกันสาดให้แล้วเรียบร้อย นะครับ ตัวมือจับเป็นโครเมียมนะครับ สวยๆแบบนี้เลย นะครับ เดี๋ยวพามาดูด้านหลังก่อนนะครับ ของคันนี้ ตัวนี้นะครับ ด้านหลังช่องเก็บ จะสังเกตว่านะครับ เมื่อเราเปิดขึ้นมาแล้ว ตัวนี้นะครับ ช่องเก็บของกว้างๆนะครับ ผ้าสภาพยังสวยๆอยู่นะครับ ตัวฝากระโปรงนะครับ เดิมๆนี่นะครับ ตัวโลโก้นิสสันยังอยู่นะครับกับฝากระโปรงแท้นะครับแบบนี้เลยนะครับ สวยๆนะครับพวก เม็ดอาร์คนะครับ สวยๆ จุดเชื่อมต่างๆนะครับ แบบนี้สามารถดูได้เลย นะครับ ข้างใต้นะครับ ก็มียางอะไหล่มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวหนังสือนะครับยังอยู่นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ สามารถมาดูได้เลย พามาดูภายในกันบ้างนะครับสำหรับคันนี้ เปิดเข้ามานะครับ เราจะเห็นได้ว่าสภาพนะครับสวยๆ ตัวกระจกไฟฟ้านะครับ เป็นตัวออโต้นะครับหนึ่งฝั่งนะครับแต่เป็นกระจกไฟฟ้าทั้งสี่ด้าน สามารถล็อกกระจกได้นะครับ สามารถล็อกได้ เป็นเซ็นทรัลล็อกนะครับคันนี้ บริเวณประตูนะครับ น็อตสวยๆนะครับ ซอก นะครับ ตัวหนังสือนะครับ สวยๆคมๆแบบนี้นะครับ น็อตไม่ขยับสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามแบบนี้นะครับ เบาะ เดิมนะครับ เป็นเบาะผ้าสีโทนโทสี two-tone นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับพวงมาลัยนะครับ สภาพยังสวยอยู่โลโก้นิสสันนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับแอร์เป็นแอร์ธรรมดานะครับ ปรับได้4ระดับนะครับ มี ตัว ไล่ฝ้ามาให้ด้วยนะครับ AC นะครับ ปรับทิศทางของลมปรับความเย็นความร้อนได้นะครับ อันนี้นะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับ อยู่เพียง 167,000 นะครับ สตาร์ทติดตึ้มไม่มีปัญหานะครับ ตัวนี้เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะ ภายในนะครับ สภาพพลาสติกคอนโซลนะครับ สภาพยังสวยๆแบบนี้นะครับ ภายในเราทำความสะอาดให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ซอกนะครับ ตัวเม็ดอาร์คนะครับ สวยๆ ครบๆ แบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าสามารถดูได้ด้วยตาเปล่า ด้านหลังเช่นเดียวกันนะครับ ตัวน็อตนะครับ เดิมๆไม่ขยับ นะครับ ตามซอกต่างๆนะครับ เม็ดอาร์ค สามารถดึงดูได้เลยนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้นะครับ รับประกันนะครับว่าไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับ ชนหนักตัดต่อโครงสร้างใดๆนะครับ ตัวรถ สีรถนะครับ สีหลังคาก็ยังสวยๆอยู่นะครับ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น น็อตนะครับ ซอกประตูต่างๆนะครับ พลาสติกนะครับ แน่นๆเลยนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ ลูกค้าสามารถดูได้เลยนะครับ อยู่ครบนะครับ คมๆสวยๆแบบนี้นะครับ ลูกค้ามาที่หน้าเต็นท์นะครับ สามารถชมรถจริงนะครับ ทดลองขับก่อนตัดสินใจได้ ซอกประตูนะครับ ตัวเลขตัวหนังสือนะครับ ยังอยู่ครบนะครับ พวกนี้เดี๋ยวเราคีนให้นะครับ ตัวน็อตนะครับ ไม่ขยับนะครับ สามารถดูได้นะครับ ซอกประตูต่างๆนะครับ เม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะครับ สวยๆแบบนี้ลูกค้าสามารถดูได้เลยนะครับ ดึงดูได้นะครับ ทุก ฝั่งนะครับของตัวรถ ระบบรักษาความปลอดภัยของคันนี้นะครับ มีแอร์แบ็กมาให้นะครับ เป็นแอร์แบ็กคู่ฝั่งข้างคนขับกับอยู่ที่พวงมาลัย1ลูกนะครับ ตัวนี้นะครับมีช่อง USB สามารถเสียบ AUX กับ USB ได้นะครับ สภาพสวยๆนะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันนะครับ สำหรับคันนี้ ตัวนี้นะครับมีตัว Start Stop Auto มาให้ด้วยนะครับ กระจกข้างสามารถปรับซ้ายขวาปรับพับได้นะครับ ตัวห้องเครื่องนะครับ สติกเกอร์มอก.นะครับ สติกเกอร์จากโรงงานยังอยู่ครบนะครับ ตัว ขอบ นี้นะครับ สวยๆนะครับ นี่นะครับเดิมๆตัวเลขนะครับ ตัวอักษร LR ยังอยู่ครบนะครับผมของตัวนี้นะครับ ฝาเดิมนะครับ ตัวตะเข็บนะครับ คานบนคานล่างนะครับ ลูกค้าสามารถดูได้เลยนะครับ เดิมๆนะครับแบบนี้เลยนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ ของเขานะครับ ตัวนี้สามารถรับประกันได้นะครับ ว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ ไม่มีการตัดต่อโครงสร้างใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ สามารถเข้ามาชมรถจริงนะครับ ทดลองขับก่อนตัดสินใจได้ที่ ZUMO CAR Center ขอนแก่นเท่านั้นนะครับ ลูกค้าสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 085-455-1661 นะครับ ได้ทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุดนะครับสำหรับเต็นท์เรา สำหรับการรีวิวคันนี้นะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ลูกค้าสนใจอยากสอบถามเพิ่มเติมนะครับ สามารถ inbox ทักเข้ามาสอบถามหรือโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ ที่ ZUMO CAR Center ขอนแก่นนะครับ